การไหว้ เป็นเอกลักษณ์ ประจำชาติ ประเภททักทายแสดงความเคารพ แบบไทย มติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2567 เมื่อวานนี้ครับ กับผมก็ขอแสดงความยินดี และขอชื่นชม ในการที่คณะรัฐมนตรี ได้เห็นความสำคัญของการไหว้ แสดงถึง เอกลักษณ์ แสดงถึง ความเคารพแบบคนไทยต่อคนไทย แสดงต่อกันครับ มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ เด็กเคารพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เคารพปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง ผู้ใหญ่เคารพเด็กศรัทธาเด็ก เป็นเรื่อง วัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทย ฝรั่งมังค่าครับ เห็นกันก็จับไม้จับมือ shake hand โอบกอดและก็ จุมพิตแก้มคนละข้าง ก็เป็นเรื่องของเขาครับ ไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ คือไหว้แบบห้า อวัยวะคือสองมือสองเข่า และหนึ่งหน้าผาก นั่ง ทับส้นตัวเองนะครับ ผู้ชาย กราบพระรัตนตรัย เป็นเอกลักษณ์ ประจำชาติของชาติไทยครับ จึงขอแสดงความยินดีนะครับ การยกมือไหว้เป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆ แสดงถึงความเป็นไทย ผมจึงขอ สนับสนุนและยินดีกับเอกลักษณ์ประจำชาติไทย คือการยกมือไหว้ครับ